สำหรับใครก็ตามที่กำลังมองหารองเท้า Full Strap จาก Alden อยู่ครับ ผมคิดว่าอยากให้ทุกท่านลองมองหามาที่ตัว Calfskin ดูบ้างครับ นี่คือ Full Strap Alden Full Strap สีดำครับ หนัง Calfskin ที่ผมว่ามันน่าสนใจมากๆ และอยากให้คุณได้ลองกันครับ ก่อนอื่นต้องมองอย่างนี้ครับว่าจริงๆแล้ว Full Strap เนี่ยถือเป็นรองเท้าสุด iconic ของ Alden นะ พอนึกถึง Full Strap ก็ต้องนึกถึง Alden เป็นหลักนะครับ หลายๆคนพอนึกถึง Full Strap ก็ต้องนึกถึงหนัง Shell Cordovan เนาะรหัส 684 ถึงเป็นรหัสที่ทุกคนน่าจะแบบอยากจะเดินเข้าไปร้าน แล้วก็อยากจะถามว่ามีไซส์ไหมอยากได้ลองอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าหลังจากที่ทุกท่านพอจะมีรองเท้า Shell Cordovan ได้สักคู่ถึง 2 คู่แล้วหรือว่า 3 คู่อย่างเงี้ยครับผมคิดว่าคู่ที่น่าสนใจมากๆอีกคู่หนึ่งที่ควรมีไว้ในตู้เสื้อผ้าเลยก็คือหนัง calf ครับ เดี๋ยววันนี้มาพูดถึง 3 เหตุผลครับที่ผมคิดว่าทำไมรองเท้า Full Strap ของ Alden เนี่ย Calfskin ก็น่าสนใจเช่นเดียวกันโดยเฉพาะสีดำคู่นี้ฮะมาเริ่มจากข้อแรกกันก่อนเลยครับสำหรับ Calfskin เนาะผมคิดว่า Calfskin เนี่ยมีความแตกต่างกับตัวที่เป็น Alden Full Strap Shell Cordovan ชัดเจนมากๆ 1 อย่างครับนั่นก็คือเรื่องของน้ำหนักครับหลายคนอาจจะไม่ค่อยสังเกตเนาะแต่จริงๆแล้วพอพูดถึงรองเท้า Shell Cordovan เนี่ยหนัง Shell Cordovan ที่มีความหนามากๆ และมีความทนทานสูงเนี่ยมันจะมาพร้อมกับน้ำหนักที่มากเสมอครับหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยรองเท้ามันก็ควรจะต้องหนักแบบนี้หรือเปล่า อาจจะเป็นคุณภาพหนึ่งของใครหลายๆคนครับที่กำลังมองหาอยู่ว่าถ้าเกิดรองเท้าที่ผลิตอย่างคุณภาพสูงเนี่ยน่าจะต้องเป็นรองเท้าที่มีความหนักค่อนข้างมากนะแต่ว่าสำหรับใครหลายๆคนที่รู้สึกว่าการใส่รองเท้าแบรนด์อื่นแล้วมันดูเบาครับมันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งมาจากหนัง Shell Cordovan ก็ได้นะแต่จริงๆรองเท้า Alden ทุกคู่ครับก็จะมีโครงสร้างที่ค่อนข้าง rugged อยู่ประมาณหนึ่งเนาะเพราะฉะนั้นด้วยตัวโครงสร้างมันเองแล้วเนี่ยมันก็จะมีความแข็งแรงแล้วก็มีความหนักอยู่ประมาณหนึ่งครับแต่พอบวกกับตัวหนังที่ด้านบนเป็น Shell Cordovan เข้าไปด้วยเนี่ยมันยิ่งทำให้ตัวรองเท้าดูหนักขึ้นเรื่อยๆนะฮะแต่พอเป็นหนังที่เป็นหนัง calf แบบนี้ครับตัวรองเท้ามีความเบาที่เบามากขึ้นและสวมใส่ง่ายครับมันไม่รู้สึกหนักเท้ามากจนเกินไปมันดูเป็นรองเท้าหนังที่น้ำหนักปกติที่เราเห็นอยู่ได้ทุกวัน หรือว่าเราเคยจับจากแบรนด์อื่นนะครับ อันนี้เป็นรองเท้าที่น้ำหนักปกติทั่วๆไปเลยครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณกำลังมองหารองเท้าที่ไม่ได้หนักมากแบบ Shell Cordovan Color 8 ที่ใครหลายๆคนรู้สึกว่ามันต้องมีหรือมันควรจะต้องมีติดไว้ที่ตู้เสื้อผ้าสักคู่หนึ่งครับ ผมเชื่อว่าหนัง Calfskin สีดำเป็นอะไรที่น่าสนใจเช่นเดียวกันฮะข้อ 2 ครับ หลายๆ คนพอจะทราบอยู่แล้วครับ พอมันเป็นรองเท้าที่เรียกว่า Full Strap เป็น Last Aberdeen มันเป็นรองเท้าที่ค่อนข้างเลือกคนใส่ประมาณหนึ่งนะ พอมันเป็น sizing หรือ last ที่มันเป็นแบบนี้ครับ มีความแหลม มีความเล็ก และมีความรีที่ค่อนข้างมาก หลายคนรู้สึกว่าเราควรเลือกใส่รองเท้าที่แพงไปเลย iconic ไปเลย แต่สำหรับผมคิดว่าพอได้ลอง Shell Cordovan ได้สักพักหนึ่งแล้ว หลายๆคนอาจจะคิดเหมือนกัน ก็คือตัว Shell Cordovan มันมี ความยืดที่น้อยกว่าหนัง calf เสมอครับ เพราะฉะนั้นพอมันเป็นหนัง calf สีดำแบบนี้ครับ แล้วมันอยู่บนทรงรองเท้าที่มันเลือกคนใส่ประมาณหนึ่งเนาะ ตัวหนังที่ให้ตัวได้ดีครับ มันยิ่งทำให้การสวมใส่สบายขึ้น แล้วมันปรับทรงรองเท้าให้เข้ากับเท้าเราได้ง่ายขึ้นเนาะ พอมันเป็น calfskin หรือหนังใดๆก็ตามในโลกครับ มันจะยืดและฟอร์มตัวให้เข้ากับเท้าเราอยู่แล้วแหละ แต่ว่าพอมันเป็น shell cordovan ครับ มันจะมีความยากนิดนึงเนาะ เพราะว่ามันใช้เวลาในการนวด หรือใช้เวลาในการทำให้ตัวหนังมีความ soften หรือนุ่มขึ้นเนี่ยนานกว่าหนัง calfskin ครับ ซึ่งนานกว่าค่อนข้างมากสำหรับใครก็ตามที่รู้สึกว่าอาจจะไม่ได้ใส่คู่นี้บ่อยครับ หนัง shell cordovan ก็อาจจะแบบเราอาจจะไม่ได้หยิบมาทุกๆวันหรือ 3 ครั้งต่ออาทิตย์เนาะเวลาจะใส่ทีก็อาจจะรู้สึกเจ็บได้บ้างครับ แต่หนัง calfskin เนี่ยมันจะมีระยะเวลาในการ break in ที่ต่ำกว่า แล้วด้วยทรงรองเท้าที่มันมีความยากเนี่ยตัว calfskin เองมันจะมีความขยายที่ง่ายกว่าหนัง shell cordovan ครับโดยเฉพาะจุดหนึ่งที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะลืมนึกไปก็คือ จังหวะที่เขาคาด full strap มาให้ตรงนี้ครับ ช่วงหน้าเท้าตรงนี้ครับ ชิ้นนี้เนี่ยพอมันเป็นหนัง shell cordovan เข้าไปที่มีความหนามากเป็นพิเศษเข้าไปด้วยเนี่ยครับมันยิ่งทำให้การยืดหยุ่นช่วงหน้าเท้าตรงนี้ทำได้ยากมากกว่ารองเท้าที่เป็นรองเท้า calfskin นะพอพูดถึงการ break in พูดถึงการปรับทรงรองเท้าเวลาหลังจากสวมใส่แล้วเนี่ยผมเชื่อว่า calfskin เนี่ยทำได้ดีกว่า shell cordovan ค่อนข้างมากครับ no brainer สำหรับใครหลายๆคนที่กำลังมองหาสีดำอยู่เนาะคู่นี้เป็นสีดำที่มองไกลๆเราอาจจะดูไม่ค่อยออก แต่จริงๆมันออกแหละ แต่อาจจะแบบมีความต่างอยู่ประมาณหนึ่ง ซึ่งถ้าเกิดใครไม่ได้แบบโหเป็นแฟนพันธุ์แท้ shell cordovan จริงๆ ก็อาจจะเดาไม่ออกครับว่าคู่นี้มันเป็น calfskin หรือ shell cordovan ที่แน่คือมันได้ฟอร์มแล้วมันได้สไตล์ที่มัน iconic สุดๆ อย่าง full strap ครับพอมันเป็นแบบนี้ผมคิดว่ามันสบายเท้ากว่า และมันปรับทรงรองเท้าได้ง่ายกว่าสำหรับตัว calfskin นะครับ ข้อ 3 ครับ มันมาในราคาที่ถูกกว่าสำหรับใครหลาย ๆ คนครับที่รู้สึกว่าตัวเองมีbudget ที่ค่อนข้างจำกัดครับแต่ว่าอยากได้รองเท้าที่ค่อนข้าง iconic มาก ๆ นะผมคิดว่าตัวนี้ที่เป็นหนัง calfskin มันก็เท่เหมือนกันนะครับแล้วก็มาในราคาที่ถูกกว่าประมาณหนึ่งเลยทีเดียวนะ คือตอนนี้แบบหนัง shell cordovan ก็อาจจะต้องบวกเข้าไปอีกประมาณหลายพันนะครับ step up จากตัวนี้ไปไกลเหมือนกันนะ ถึงแม้ตัวนี้จะมีราคาที่ค่อนข้างสูงแล้วนะครับ อยู่ที่ประมาณ 26,000 กว่าบาทนะครับ แต่พอมาเป็น shell cordovan เข้าไปอีกเนี่ยผมก็จะขยับขึ้นไปอีกประมาณ 30,000 กว่าบาทครับ พอเป็นแบบนี้ผมคิดว่าลองเลือกเป็น calfskin ไปลองก่อนได้นะ แล้วมันใช้งานง่ายใส่สบาย น้ำหนักเบา ยืดหยุ่นได้ดี แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าไม่มีข้อสังเกตครับ จริงๆ แล้ว Alden อย่างที่เรารู้ๆกันครับว่ามันมีปัญหาเล็กๆ น้อยๆ ซึ่งมันผลิตออกมาในสไตล์ Alden เนี่ยมันก็ส่งผลเหมือนกันนะครับสำหรับตัว calfskin นะ เดี๋ยวไปดูข้อสังเกตเล็กๆ น้อยๆ ของคู่นี้นะครับ แต่ผมคิดว่ายังไงก็น่าสนใจอยู่ดีอะแบบน่า trade off มากๆ และอยากให้ลองกันครับกับ Full Strap ที่เป็นหนัง calfskin ฮะมาดูข้อสังเกตจากตัวรองเท้าคู่นี้กันบ้างนะครับ จริงๆ หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยคู่นี้มันก็เท่แล้วนะ แล้วมันก็น่าจะผลิตออกมาได้ดีนะครับ แต่ว่าจริงๆ แล้วมันมีข้อสังเกตบางอย่างครับที่ผมว่าถ้าเกิด pay attention ดีๆเนี่ยน่าจะมองเห็นได้บ้างนะครับผมยกตัวอย่างเช่นตัวหนังครับตัวหนัง calfskin ที่อยู่ด้านบนตรงนี้นะพอมันเป็น calfskin ครับเราจะมองเห็น รายละเอียดของรอยยับย่นของตัวหนังได้นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยไม่มั่นใจว่า Alden เลือกใช้หนังของอะไรมา แต่ว่ามันเป็น calfskin ที่ความยับมันไม่ค่อยละเอียดสักเท่าไหร่ครับ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นหนังที่ไม่ได้แบบ fine ขนาดนั้น เมื่อเทียบกับ Crockett Jones แต่ว่ามันก็ยังมาในฟอร์มที่เท่ที่สุดอันหนึ่งครับของโลกใบนี้นะ คือสุด iconic ก็ต้องยกให้ตัวนี้ครับหนึ่งคู่ก็คือตัว Full Strap จาก Alden เนาะเนื่องจากมันตัดเย็บแบบ Alden Alden ครับ มันก็จะมีความแบบเชือกลุ่ยอยู่แถวนี้บ้างอะไรอย่างนี้เนาะ รวมไปถึงแบบช่วง vamp ตรงนี้นะครับ ก็จะมีการตัดเย็บที่แบบขาดขาดเกินเกินๆมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งมันเป็นเอกลักษณ์โดยเฉพาะของ Alden เนาะทำอะไรไม่ได้ เราอยากได้สไตล์ iconic แบบนี้ก็ต้องซื้อมาจากแบรนด์นี้แล้วครับ แต่หลายคนอาจจะรู้สึกว่ามันน่าลงทุนหรือเปล่า ผมควรกดเป็นตัว Shell Cordovan เลยดีไหม ส่วนตัวคิดว่าถ้าเกิดอยากจะกดเป็น Shell Cordovan จริงๆอะลองกดเป็น Color 8 ก็น่าสนใจครับ แต่ถ้าเกิดคุณกำลังมองหาเป็น Shell Cordovan สีดำที่เป็น full strap ด้วยเนี่ยผมอาจจะไม่เชียร์สักเท่าไหร่ อาจจะให้ลองมาลองใส่เป็น calfskin ดูก็ได้นะฮะ ซึ่งตัวหนัง calfskin เนี่ยผมเชื่อว่าคุณสามารถหยิบมาใส่ได้ทุกวันได้ง่ายกว่าหนัง Shell Cordovan แน่นอนนะครับ แนะนำให้ไปลองก่อนเนื่องจากว่าความเบาและความยืดหยุ่นที่ผมว่าเนี่ยมันเห็นได้ชัดเจนและแตกต่างกันมากๆ หลังจากที่คุณสวมไปครั้งแรกนะครับ ผมเนี่ยได้ลองเสียบครั้งแรกก็รู้สึกเลยครับว่าแบบเฮ้ยมันแบบเบากว่าและใส่สบายกว่าจริง ๆ นะ เมื่อเทียบกับหนังแบบ Shell Cordovan นะครับ หนัง Shell Cordovan ควรมีแหละ แต่ถ้าเกิดกำลังจะซื้อหรือมี Shell Cordovan คู่อื่นอยู่แล้ว เช่น Tassel Loafer หรือว่า LHS อะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าอยากจะมาตัวนี้เป็นสีดำหรือสีน้ำตาล ลองเป็น calfskin ก็เท่ดีนะฮะ อย่างหนึ่งที่น่าสนใจมาก ๆ เลยสำหรับแบบหนัง calf ก็คือ patina หรือว่าอายุการใช้งานหลังจากนี้ครับ พอมัน aging มากขึ้น สีสันหรือสไตล์หรือความยับย่นของ calfskin เนี่ยมันก็มีสไตล์ที่เอกลักษณ์เฉพาะเหมือนกันนะฮะ เพราะฉะนั้นมันเหมือนจะเป็นคู่ที่หลาย ๆ คน turn down ครับ แต่ผมเชื่อว่ามันเป็นคู่ที่น่าสนใจมาก ๆ คู่หนึ่งนะครับ โดยเฉพาะสีดำนะ อย่างที่ทุกท่านพอจะทราบกันครับว่าผมค่อนข้างเป็นติ่ง Alden เนาะแต่ว่าพอมาถึงจุดที่ผมรู้สึกว่าการ break in Shell Cordovan มันค่อนข้างปวดแสบปวดร้อนเท้าสักหน่อยครับ แล้วก็ตัวเองเป็นเท้าที่ไม่ค่อยแบบแข็งแรงเหมือนเมื่อเทียบกับคนอื่นแล้วกัน ตัว calfskin ดูเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆ option หนึ่งเลยครับ โดยเฉพาะหนังสีดำจริงๆ อยากได้สีดำมาใส่อยู่แล้วนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าสีดำอาจจะใส่กับเครื่องแต่งตัวที่มีอยู่ที่บ้านได้ประมาณหนึ่งเลย จริง ๆ ก็อยากได้ Shell Cordovan แหละ แต่พอเรามาดูรายละเอียดจริง ๆ แล้วใส่ตัวที่เป็น Shell Cordovan Color 8 ไปแล้ว เรารู้สึกว่าหนัง calfskin มันก็ไม่แย่เนาะนะครับ skin มันมีความเท่ของมันอยู่ และผมรู้สึกว่าคู่นี้น่าจะได้หยิบมาใส่ได้บ่อยขึ้นเนื่องจากความเบา คือมันแตกต่างจาก Shell Cordovan จริงๆอ่ะเพราะฉะนั้นอยากให้ไปลองกันครับ Alden นะครับวางขายที่ The Decorum นะครับทั้ง 3 สาขานะครับตัว calfskin เนี่ยมีให้เลือกหลากหลายนะ ก็จะมีตั้งแต่สีดำสีน้ำตาลเบอร์กันดี้นะครับ รวมไปถึงหนัง suede ก็จะมีตั้งแต่แบบสี milkshake สี snuff แล้วก็สี dark brown อันนี้ถือเป็น option ที่ทาง Decorum เลือกมาให้ค่อนข้างสนุกเหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะตัวหนัง suede มันจะเป็น milkshake snuff แล้วก็ตัว dark brown เนี่ยจะมาพร้อมกับพื้น flex welt นะครับ ด้วยสไตล์ด้วยรูปลักษณ์และด้วยอะไรหลาย ๆ อย่างครับ ต่อให้คุณเปลี่ยนมาเป็น calfskin มันก็ยังเท่อยู่นะ โอเคครับ ประมาณนี้สำหรับใครก็ตามที่ยังมองหาสีดำอยู่นะ รหัสคือ 681 นะครับ เดินเข้าร้านไปบอกรหัสก็ได้ มันเป็นคู่สีดำที่น่าสวมใส่มากๆในบ้านคุณแน่นอนนะ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ